มาแล้วมาแล้วเบาแล้วสิแม่นแต่เล็กตำบักหุ่ง พุ่นน่ะโบเต็มคุกเลยแท้เลยเนาะแท้เลยเนาะ จวกเบา ตำบักหุ่งใส่ครก แฟนคลับถามว่าตำบักหุ่งใส่อย่างไรใส่ครก <laughs> ว่าใส่ครกก็มีแบบว่าบ่มีบักพริก มีบักพริกมีอัน กระเทียม บักฮุง พุ่นน่ะโอ้หลายอย่างอยู่หิมะหิมะบัดที่นี่โบเราสมัยแต่นั้นมีบักแข้ง มีบักแข้งพร้อมแล้วก็อัน มีสตอนอแรดพร้อมโบหิมะบัดที่เอาของไปเก็บก่อนแป๊บนึงโบยบัดที่นี่หิมะกินน้ำกันเลือดสมัยแต่เลย ตำบักฮุงอายขึ้นหวนหวนในข้าวโพด มีเบคอนทอดพร้อมเบคอนเบคอนทอดแล่ดีดขับสีกันแล้วก็ผักกาดแก้วหิมะบัดที่นี่ลุยพี่น้องลุยลุยมา มามาเบิ่งกันเบิ่งกัน มาสิมามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่ง มาเบิ่งว่ายายชมพู่สิกินอีหยังชอมือนี้โบยเลยจะแม่แต่เลย แต่พี่น้อง วันนี้แต่พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come enjoy papaya salad noodle spicy papaya with me have corn, have capsicum, have radish, have bacon, fried bacon and have lettuce. Come on, come on. มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอยมาซอยตำบักหุ่งกับยายชมพู่ โบยและสมจันเลยเชียดโชคดีจากพี่น้องสุขุสู่คน อ่า เลิศ เดี๋ยวปิดไฟก่อนมันคือแจ้งๆบ่ปิดให้มันมืดๆจักหน่อยเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาแล้วโบยแบบว่ามันแจ้งโพดมันเสียงสะท้อนเนาะ I turn off light because very very light, so this one is good because can see food good เห็นไหม Come and join me. Come on, come on. โบยเลยมันแต่ในโซ่ในบัตรที่นี่ ซ้อนอยู่ไหน อืมมีข้าวโพดด้วย corn corn เอาออกกันเดี๋ยวพวกเจ้าบ่เห็นพูดนะ พูดนะเนาะ เลือดสิแม่นแต่เลยนี่เป็นเบคอนทอด เบคอน คุยได้ปะทีนี้เบาคุยตำบักหุ่ง อืม อืม อืมแซ่บ เผ็ด It's very spicy. อืม So spicy but very good. อืม อืม perfect Eggplant มะแข้ง มะแข้งคือ eggplant ก็แบบนั้นนะ นี่ก็ น้ำมัน อันสตอนอแรด โบ้เลยจะไม่ได้ไหม อืม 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 เลิศ อืม แค่ก็สีกัน อืม พริกก็ไม่ได้เอาขวดออกเลย ตำทั้งขวดมันนะ มันแซ่บ มันหอมเลย ลองมาตำมันเด้อ ตำแบบพริกทั้งขวดอืม อืม อืม เลิศ อืม So good. Very sweet. หวาน อืม รู้สึกสิมีบักนาวอยู่เลยบักนาวไปใส่ เปียกบักนาว ที่ดูบักนาวโซ่เนี่ย นี่ก็ใส่มัน เปียกไม่ใส่ รู้สึกสิมีอยู่ เอาใส่อยู่ดิหาพอนี่นี่ ที่ดูบักนาวโซ่ เลิศ น้ำตะหมู อืม มันฮ้อน อืม อืมแค่สีกันเนี่ย อืม เผ็ด So spicy. But very delicious. Ooh, a lot of chili in here. อืม อืมตาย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  ตายแน่แน่ฉันต้องตายแน่แน่ เพราะมันเผ็ดไง อืมมันแสบ โอ้โห พูดนะ แข่งกับสตออืม อืม แซ่บ อืม รส รส อืม ไปทางเลย มันแซ่บมันเข้ากันค่ะ ต้มหู โอ้น้ำตาแตกเลยโอ้ โหเผ็ดเผ็ดเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งส้ม นี่มาคุยน้ำตรงนู้น อืม เบาเลยสมจัดเลย ขี้แตกอีกมือแรง เบคอน เบคอนทอด มาเลย เอามาทอดกินแล้วกับตำหุ่งเบคอนมันแซ่บ เข้ากันครับ เบคอนที่ติดมันไหม หมูสามชั้นน่ะ มาหั่นมาหั่นเป็นเบคอน แซ่บ มาทอดเนี่ยบ่สตออันใหญ่เขาเนาะ เต็มปากเต็มคำ ต้องกินข้าวเจียงปะกินกันอากาศดีครับ ขึ้นกำแพงเมืองจีนเนี่ยจะพูดมาเลยโตนจอดได้ปะเนี่ย บ่มืน เฮ็ดพื้นไหมบ่มืน เฮ็ดพื้นแบบหยาบๆไหมคอนกรีตไหม เห็นไหมก้อนคอนกรีตมันแบบมึนๆเนาะ บัดนี้คอนกรีตแบบหยาบๆหยาบๆคือยายปุ้ยล่ะอืม อืมสตอแซ่บมันหอม อืม หอมสำหรับเฮาตำหุ่งเหม็นกุ้งเงี้ยนอืม อ่า อืม อ่า ส้ม พ่อใหญ่อยู่มุมหนึ่งลูกชายพ่อใหญ่อยู่มุมหนึ่งน้องชายอยู่มุมหนึ่งยายผู้อยู่มุมหนึ่ง พี่แต้นกลับถามมัน ลูกชายพ่อใหญ่ มาเยี่ยมมายามหรือมาอยู่นำเพิ่นอยู่ใส่เพิ่นอยู่บ้านไกลยายชมพู่ป่ะสัน เพิ่นอยู่ฟิลิปปินส์อืมพุ่นน่ะฟิลิปปินส์พุ่นน่ะ ต่างบ้านต่างเมืองพุ่นน่ะอืม บัดนี้เพิ่นมาช่วง บ่ค่อยสบาย อืมช่วงโควิดพอดีบัดนี้บ่ค่อยสบายที่ว่าเพิ่นเพิ่นมื่นล้มที่ว่าขาเพิ่นหัก เอวเพิ่นมองขาเพิ่นหักที่เพิ่นย่างกะเพกกะเพกนะ มื่นล้มอืมบัดนี้ซี่โครงหักสี่สิบกว่าซี่พุ่นน่ะอืม นะสี่สิบกว่าซี่พุ่นน่ะซี่โครงหักอะ บัดนี้เพิ่นไข้แน่แล้วอืมนึกว่าท่านได้เท้าสักไม้คันเท้าเลย กลับไปฟิลิปปินส์ไปหาเมียเพิ่นอยู่ฟิลิปปินส์อืม บัดนี้ครบครบกำหนดที่มาตรวจหมออยู่อัน อยู่ออสเตรเลียเพิ่นก็มามาช่วงโควิดพอดีมาช่วงโควิดพอดีออกประเทศบ่ได้อืมประเทศฟิลิปปินส์กันก็ปิดประเทศไงเข้าประเทศฟิลิปปินส์บ่ได้ออกประเทศออสเตรเลียบ่ได้ออสเตรเลียก็ปิดประเทศไงอืมก็เลยจำเป็นอยู่นี่พุ่นน่ะจนกว่าเพิ่นสิเปิดประเทศล่ะจนกว่าฟิลิปปินส์สิเปิดประเทศรับให้ คนเข้าไปเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ถือสัญชาติฟิลิปปินส์เนาะเพิ่นถือสัญชาติออสเตรเลียอย่างเดียว อืมเพิ่นก็บ่เป็นคนฟิลิปปินส์ เพิ่นก็เข้าฟิลิปปินส์บ่ได้อืมเนาะเป็นกัน อืม ก็เลยอยู่นี่ก่อนจนกว่าเพิ่นสิเปิดประเทศ อืม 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 น้ำตำหุ่ง อืม อืม ข้าวโพดก็ฮ้อน ตำหุ่งก็เผ็ด อืม อืม อ่ะ อืม แก้เผ็ดได้ดีขนาด อืม อืม เลิศครับ เลิศ อืม แซ่บ แซ่บจนหายใจไม่ทัน อืม อืม แข้งอืม ส้มตำบักแข้งอืมแซ่บ ผมแตกในปาก อืม เลิศ อืมแข้งอืมแซ่บมันกรอบ อันนี้ ผักลาดดอกอืม ผักขาว่าแม่น อย่างไรไม่บอกสตออืม มะนาว อ่า อ่า เลิศเลิศเลิศ ส้มได้ใจ อืม อืม ส้ม ส้ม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  อืม อืม มันเลิศ อืม ข้าวโพดได้แค่น้ำตำหูแซ่บ อืม อืม มันเลิศ แค่นี้ อืม มีแฟนคลับอ่ะ ดูยายกินยังก็หิวมากเลย เขาบอกหิวอยากกินมาได้เนาะ เป็นบ้าที่ผู้ใดคันว่าหิวเขาผู้ใดไม่กินเขาอืมบ้าอืม ไปกินกับไม่อยากหิวหรอก กินหลายมันอ้วนอืม มาถ้าว่าหิวนี่ดีมันจะได้หุ่น slender เนาะไม่ต้องกินเลย บ่เปลี่ยนพร้อมเนาะ อืม คุณลองค่อยกับว่า ทำคลิปไม่มีสาระเลยเอาอร่อยเนาะ อย่างนี้สาระก็ไปห้องสมุดที่ล่ะ อืม ห้องสมุดน่ะเปิดรับ ตลอดแล้วสิขี้ข้านอ่านเท่านั้นเนาะคอยว่าเขาจะเที่ยวห้องสมุดอืมคอยขี้ข้านอ่าน คอยเขาตะเทกตะบาอาโกโก้ อืมเนาะ สาระหลายปวดหัวอืม อืม มันบ่พี่น้อง บ่เห็นแต่สมัยก่อนที่เขาเป็นนักเรียนมีแต่สาระล้วนๆโอ้ยขี้ข้านเนาะอืม เข้ามาแล้วก็ต้องเอาไปมันสาระอืม เอาแต่ความมวลความสะใจกับพ่ออืม อยากมีสาระคนห้องสมุดเลย ง่ายดีอืมบ่บ่ใช่ว่าบ่ เขาบอกถึกบ่ เขาว่าแบบถึกๆได้ตรงๆได้ได้ข่อยบ่อ้อมค้อมได้ รุ่นนี้จะพูดอยู่ว่าเขาแล้วห้องสมุดอ่ะ บ่อยากมีสาระขี้ข้านอ่าน เอ้า ตุ้มหูกับว่าตุ้มหูจัง ตุ้มหูบ่เป็นใจ ตุ้มหูยุคใหม่บ่ รุ่นใหม่ไฟแรง เขาเทคเขาบาเขาอากุกูหมองมันถึงมวนอืม อืม เลิศ อืมแซ่บ อืม อืม พี่น้องเอ้ย ให้คำว่า กินไม่หมดสักที ไม่หมดเลยน่ะอืม นั่งกินเหมือนมึงละข้างไรก็บ่ไป อืม กินเหมือนเลยใครเฮ็ดคลิปแบบว่ากินเหมือนโอ้ เป็นสองสามชั่วโมง คอยนั่งกินอยู่นี่ก็ดี เราให้ยังกินอย่างเดียวอืม บ่เหมือนบ่ลูก เสียดายของอืมมันแพง ต่างประเทศมันแพงเลยตำหุงอ่ะซื้อบักฮุงมาหน่วยหนึ่งซื้อผักมา อาหารเอเชียมันแพงบักฮุงหน่วยหนึ่งก็หน่วยเป็นพันแล้วอีดีเด้ลองอ่ะอืมหน่วยใหญ่มันหรอก มาตำพริกเกลือปลาแดกมาร่วมกันถาดนี่เป็นพันกว่าเลยบอกให้ตำฮุงกับต่างประเทศอ่ะ อืม รวมทั้งผักรวมทั้งอย่างอืม รวมทั้งสว่างทุกแนวที่กิน อืม รวมข้าวแห้งเห็ดพร้อมอืมเป็นพันกว่าหมดเลย ต้องกินให้มันเหมือนเสียของกันบ่กินเหมือนหรออืม แพง บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้อืมเนาะบ้านเฮาซื้อมายี่สิบสามสิบบาทก็กินมาแล้วบ่ อันนี้ไปซื้อซะละ ยี่สิบสามสิบบาทตามแล้วเรียบร้อยอืมบ่ บ่มีอืม อยากแซ่บตำเอง อยากได้หลายเฮ็ดเอง อืม มันแซ่บ ต่างประเทศมันเถอะ ถ้าอยากกินรสชาติแบบ ในเอ่อ น้อยๆแบบพอประมาณ หรือแบบว่ารสชาติที่แบบเพิ่นกินในร้านอาหารก็ไปซื้อที่ร้านอาหารไทยก็มีคือกันอืม แต่ว่าตำกินเองมันสะใจกว่าอืม คันแบบนี้สินะไปกินอยู่ร้านอาหารไทยออสเตรเลียไม่เบิ่นมีผักมีไอ้นั่นมีไอ้นี่มีมีหมูทอดมีอย่างก็เอ่อเบคอนทอดที่ฉันพูดกินมีผักแรดิชมีผักขับติดกันมีไอ้นั่นมีไอ้นี่นี่มีนมขวดบักไงนี่ เมื่อตีเมืองไทยสิบ่มันสองพันกวนบ่อืมสองสามพันกวนบ่เนี่ยซ้ำนี่เห็นบ่อีหลีอืมสิบอกให้ ต้องกินให้มันหมด